I'm a survivor. I'm a slayer. I am a warrior. I am a warrior. I am a fighter. I'm a survivor. I'm a slayer. I am a warrior. I am a fighter. We fight together.
ถวายแหวน อีกนิดเดียวนึกว่าหนุมานถวายวัดแล้วอ่ะคุณเจมส์
อันนั้นพี่จี้แล้ว <laughs> สวัสดีครับจอ
สวัสดีค่ะน้องจอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ ยินเสียงไหม
น้องจอแนะนำตัวเองก่อนเลย
ครับก็พุทธนันท์นพกวดนะครับ ปัจจุบันอายุ 29 ปีทำอาชีพ
ค่ะ
graphic designer ครับแต่ว่าเราจบออกแบบแฟชั่นมาเหมือนกันจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
อ๋อค่ะ
ให้เล่าที่มาของชุดนี้นะครับหนุมานถวายแหวนครับ
ก็ จริงๆอยากให้เห็นอันนี้ก่อนนะครับจริงๆเป็นกระบวนการความคิดแรก
ค่ะ อ่าฮะ
ก็คือเป็น ก็คือ
อ๋อ
เมื่อประมาณปี 2012อะครับเคยส่งชุดประจำชาติเหมือนกันแล้วก็ทำชุดหนุมานไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ พอได้โจทย์จากแม่ปุ้ยอ่ะวันที่ดูเลยว่ากองแถลงว่าจะมีการประกวดชุดประจำชาติอะ
ค่ะ
ก็ได้โจทย์นักมวยมาจากแม่ปุ้ยเลยแล้วก็ฟังจากที่แม่ปุ้ยพูดก็คืออยากเห็น แม่ปุ้ยพูดว่าอยากเห็น นักมวยเปรียบนางงามเป็นนักมวย
อ่าฮะ
ที่เป็นตัวแทนไปสู้เพื่อประเทศชาติอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเอาโจทย์ตรงนั้นมาเป็นโจทย์หลักของเราที่แบบ
ค่ะ
ที่เป็นกระบวนการในการทำงานเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
เอามาตกผลึกกับตัวเองแล้วก็ย้อนดูว่าตัวเองเคยทำอะไรมาบ้างแล้วก็บนเวที Miss Universe เนี่ย ชุดไทยแบบไหนยังไม่เคยไป Inspiration จากหนุมานเนี่ยมันยังไม่เคยมีบนเวที
อ๋อ
Miss Universe ก็เลยคิดว่า
ครับ
ค่ะ
อยากจะใช้หนุมานเนี่ยครับเป็น เอามารวมกับ นักมวย ใช่ครับ ก็เลย แล้วก็ <chuckles> ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ก็เลยแบบว่า
อ่า และ
หนูเป็นคนชอบเล่นเกม แล้วก็
อ่า
อ่า
พยายามแบบใส่ตัวเองใส่ character ของตัวเองเข้าไปในชุดด้วย ก็คืออยาก
ครับ
ค่ะ
ให้แบบ หนูเป็นคนเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยเก่ง
ไม่เป็นไรครับ
โอเค
ใจเย็น
ค่อยๆค่อยๆหายใจค่อยๆคุยกันไม่เป็นไรครับ
โอเค ก็เนี่ยหนูก็เลยเอา3อย่างก็คือมวยไทยแล้วก็เกม
ครับ
ในโลก
ครับ
อือฮึ
Cyberpunk แล้วก็ หนุมาน3อย่างเนี้ย3 ก้อนเนี้ยมารวมกันเป็นชุดหนุมานถวายแหวน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหนุมานถวายแหวนเนี่ยเป็นแบบ
ครับ
เป็นแม่ไม้มวยไทย ซึ่ง
อะฮะ
หนุมานถวายแหวนอะมัน อาวุธของมันก็คือหมัดหนูก็เลยแบบ โฟกัสไปที่หมัดเลยตอนแรกหนูจะทำเป็นแบบเหมือนหมัดเป็น mechanic ขยับได้อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าการที่เราทำ
อ๋อ
mechanic หรือแบบ กลไกอะไรที่มัน เราไม่สามารถจะควบคุมได้พอมัน on stage แล้วมันไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยตัดอะไรที่มันจะแบบ
ถูก ค่ะ
ที่มันจะเป็นอุบัติเหตุที่มันจะแบบว่ามันโชว์ไม่ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ตัดทิ้งไปเลยแล้วก็กลับมาโฟกัสที่ความเป็นมวยไทยมวยไทยสากล
ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
ใช้นวมอะเป็นตัวสื่อ
อะฮะ
ถึงความเป็นหนุมานถวายแหวนก็คือมันเป็นอาวุธของท่าไม้ตายเอ๊ยท่าแม่ไม้มวยไทยหนุมานถวายแหวนน่ะครับ ใช่ก็เลยทำให้มันเป็นแบบ oversize ไปเลยอันใหญ่ๆไปเลยคนจะได้เห็นแล้วก็ อยากให้แบบเห็นความแบบสวยงามของหัวโขนหนุมานด้วยอะไรเงี้ยครับก็โฟกัสไปที่นวมอยากให้นวมอะเด่นที่สุด
อะฮะ
ครับประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วก็
อืม
หนูก็พยายามคิดตลอดว่าโจทย์ของกองอะมันมีเวลาน้อยมากในการทำชุด ระหว่างที่หนู
ค่ะ
ครับ
สเก็ตชุดน่ะหนูก็จะคิดตลอดว่าถ้าเราทำแบบเนี้ยเราจะใช้เวลากี่วันกี่วันในการทำชุดก็คือทำไปคิดไปว่าเราจะ
ค่ะ
จัดการเวลายังไงกับ item ที่มีอะไรเงี้ยก็เลยพยายาม play safe ให้มากที่สุดก็คือทำ item ง่ายๆแต่ว่า
อือฮึ
สื่อสารชัดเจนกับคนดูอะเราคือหนูคิดตลอดว่าเรานอกจากเราจะสื่อสารคนในประเทศไทยแล้วว่าเราเป็นมวยไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนที่เขา ข้างนอกหรือคนต่างประเทศอะเขาต้องดูออกมาดูเข้ามาแล้วรู้ทันทีว่าอันเนี้ยคือมวยไทยมาจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่คิดตลอดในการทำชุดแล้วก็ ประมาณนี้ <chuckles>
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเสื้อคลุมด้านหลังนะครับ มันเป็นวัสดุอะไรครับที่เราเห็นว่าเหมือนเป็นนวมๆอะครับ
ก็คือหนูตั้งใจจะใช้ผ้าไหมเพราะผ้าไหมอะมันมีความแวววาวมันแบบ
อา
ครับ
มันกึ่งๆจะเป็นแบบผ้านวมแล้วอะครับ ก็คือมันพอมันวาวปุ๊บมัน
ค่ะ
ที่เลือกใช้ผ้าไหมเพราะว่ามันจะได้ไม่ได้หนักมาก มันจะได้ลดน้ำหนักลงมานิดหนึ่งอะครับก็เลยเลือกใช้ผ้าไหม
อะฮะ
อืม
ก็คือนวม
แสดงว่าชุดนี้เสื้อคลุมจะไม่ได้ถอดใช่ไหมครับหรือว่าถอดได้
ไม่ถอดครับเราจะไม่ให้เป็นภาระนางงามไม่ให้นางงามแบบ ต้องทำอะไรเลยคือชุดนี้สามารถ เสร็จสมบูรณ์ เดินออกไปแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วอะครับแค่โพสหรือแบบอะไรแค่เนี้ยคืออยากให้เดินออกไปแล้ว
อา
ไม่ต้องกังวลกับอะไรมากอะค่ะ อยากให้แบบ
ค่ะ
อืม
อยากให้จบเลยออกไปแล้วจบเลยอย่างเงี้ย
อืม อ่ะแล้วตารางการทำงานแล้วคิดว่าจะทำชุดนี้วาง วางไทม์ไลน์ไว้ยังไงบ้างครับ
หนูมีเปิดหน้าตารางให้หนูได้ไหม <chuckles>
ได้ครับได้ครับ
น่ารักมากละเอียดเนาะ
อ่ะ ละเอียดเราชอบเมื่อเราแอบแวบ้เห็นแล้วถึงถามไหมอ่ะขยายให้หน่อยขยายให้หน่อยเออ
โอ ละเอียดมาก
อ่ะลองอธิบายให้ผมดูนะตารางการทำงานนะครับ
ก็คือหนู ทำชุดเนี้ยหนูตั้งเป้าเลยว่าหนูจะต้องเป็น top 5
ค่ะ
หนูตั้งเป้าเลยมาหนูมาเพื่อที่จะแบบมาชนะมาเป็น top 5มายืนอยู่ใน มายืนอยู่ในท่ามกลางของคนที่แบบ เก่งๆอย่างเงี้ยหนูตั้งเป้าตัวเองไว้อย่างนั้นแล้วหนูก็คิด ตลอดระยะเวลาในการทำชุดอะหนูทำตั้งแต่วันแรกที่แม่ปุ้ยบอกหนูคิดชุดมาตลอดแล้วหนูก็
ค่ะ
ส่ง หนูคิดว่าหนูน่าจะส่งเป็นคนแรกๆเลยอะเพราะว่าหนูทำเสร็จเร็วมากแล้วหนูทำทุกอย่างแบบ คือคิดทุกอย่างว่าจะทำอะไรคือหนูคิดว่าหนูค่อนข้างรอบคอบกับตัวเองแล้วหนูก็วางไทม์ไลน์อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือแบบว่าถ้าตามไทม์ไลน์เก่าที่บอกไว้ว่าจะประกาศวันที่22อะหนูก็
ค่ะ
เอ๊ยจะประกาศวันที่28ก็คือหนูถ้าหนูได้ปุ๊บอะวันที่18หรือ29ช่วงเวลาระยะเวลาช่วงเนี้ยครับ
ค่ะ
หนูจะเข้าไปคุยแล้วก็ปรับแบบนู่นนี่นั่นแล้วก็ตั้งแต่วันที่1พฤศจิกาเป็นต้นไปเราก็จะเริ่มทำชุดนู่นนี่นั่นอะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะ เผื่อไว้เราไม่แน่ใจว่าจะมีการแบบ มา fitting ไหมเพราะคิดว่าแอนชิลีน่าจะ มีตารางที่แน่นมากก็เลยคิดว่ามันตารางมันสามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วก็หนูเผื่อเวลาเสร็จ
เนาะ
เผื่อเวลาชุดเสร็จก่อนที่จะวันเปิดตัวไว้4วันเผื่อแบบว่า มีปัญหาอะไรเราจะได้แก้ไขได้ทัน
คิดทุกอย่าง
ชอบจังเลยอ่ะเออมีวิธีการทำงาน
เนาะ
ไทม์ไลน์ทุกอย่างมี
เป็นลำดับเลยอะ
action plan ให้เห็นเนาะเออนี่คือแบบคิดแบบรอบคอบ
นะ
เอาเราชอบมากเลยอ่ะเออ
ชื่นชม
แล้วงบประมาณล่ะครับ คิดว่าประมาณเท่าไหร่ที่จะต้องใช้กับชุดนี้
คือ หนูว่ามันไม่เกินแบบ หลักแสนอะหนูว่าครึ่งแสนก็น่าจะแบบมากไปสำหรับหนูด้วยซ้ำเพราะหนูรู้สึกว่าผ้าไหมไทยก็ไม่ได้แพงมากเพราะว่าทั้งตัวหนูแทบจะใช้ผ้าไหมหมดเลยหนูอยากจะใช้ความเป็น
ครับ ครับ
อืม
ผ้าไหมเนี่ยแหละที่แบบ เอาไปแบบ represent ความเป็นไทยทุกอย่าง
ค่ะ
ที่แพงมากๆอาจจะเป็นแบบพวกวัสดุตกแต่งพวกคริสตัลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อาค่ะ
หนูคิดว่าน่าจะไปแพงตรงนั้นเพราะหนูรู้สึกว่าชุดหนูมัน item น้อยแล้วก็
อืม
ใช้ผ้าน้อยแล้วก็ ใช้เวลาน้อยนี่คือสิ่งที่หนูทำที่หนูคิดให้ตอบโจทย์กับโจทย์ที่กองให้ในเวลาอันจำกัดแล้วก็ต้องรีบทำต้องเร่งทำ
อืมฮึอืมฮึ
อืมอืม น้ำหนักก็คิดว่าไม่เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือหนูใส่ไปด้วย ในบอร์ดว่า น้ำหนักเบาเหมือนเราแบบแบกหมอนอุ้มหมอนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
อื
เหมือนเราถือ
ม
ม
หมอนสองข้างอะไรอย่างเงี้ยก็น้ำหนักก็จะประมาณนั้นน่ะครับไม่ได้หนักมาก
อ่า
ค่ะ
ก็ถือว่าง่ายและคล่องแคล่วแล้วก็ง่ายกับการจัดเก็บแล้วก็เดินทางเนาะ
ถูก
โอ้ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่
ก็ลุ้น
เนี่ยคอมเมนต์มาทุกคนแบบชอบชุดนี้ชอบชุดนี้ชอบ้ชุดน่ารัก่มากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ชอบชุดนี้ชอบชุดนี เท มากอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
เอ้ยแบบเยอะนะคอมเมนต์ที่ชอบชุด
คอมเมนต์ที่ชอบชุดนี้เยอะมาก คาดหวังแค่ไหนครับกับชุดนี้
คาดหวัง
จอ
หนูคาดหวังมากหนูอยากหนูอย่างที่หนูบอกเลยว่าหนูอยากมาชนะมากๆหนูอยากทำ
อืมอืม
ชุดให้มันเกิดขึ้นจริง
อืม
เอ้ย
หนูอยากทำ
พี่อยากให้น้องจออธิบายช่วงรองเท้าช่วงอะไรที่ detail เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะขยายหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้
เออ ครับผมอ่ะน้องจอ
เออ
หนู
อธิบายหน่อยเนาะ
เริ่มหนูขอเริ่มจากข้างบนก่อนได้เปล่าครับมันจะได้
อ่ะได้
อ่ะได้ได้ได้
ไล่ลงมา
ได้ได้
ได้ได้
<chuckles> ก็ ข้างบนน่ะเป็นมงคลที่หนูลดทอนมาเอามงคลกับหัวโขนหนุมานมาผสมกัน
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ครับคือตอนแรกที่หนูคิดไว้อะหนูอยากจะใช้คือหนูรู้จักพี่คนหนึ่งในเฟซบุ๊กเขาทำเครื่องปั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอะไรไทยๆอย่างเงี้ยสวยแต่หนูรู้สึกว่า
อ่าฮะ
พอหนูได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นอะหนูรู้สึกว่า สิ่งหนึ่งที่หนูอยากจะ ช่วยเศรษฐกิจของไทยอะหนูอยาก คือตอนเนี้ยคนไทยอะกำลังทำอาร์ตทอยมากขึ้น อาร์ตทอยก็คือของเล่นที่มันเป็นแบบตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นจากศิลปินไทย
อืม
ค่ะ
อะไรเงี้ย พอหนูรู้สึกว่าอาร์ตทอยอ่ะมันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วก็คนต่างชาติอะรู้จักศิลปินไทยในเรื่องของอาร์ตทอยหนูก็อยากจะ
ค่ะ
ให้คนที่เขาทำอาร์ตทอยอ่ะมีส่วนร่วมในการทำมงคลอันนี้ด้วย ใช่ครับ
อืม
ก็เลยแบบ
อืม
ทำคือดีไซน์ของมันอะก็คืออย่างที่หนูบอกเป็นมงคลผสมกับ หัวโขนหนุมานแล้วก็ใส่ความเป็น Cyberpunk Cyberpunk ก็คือเป็นโลกในเกมอะครับเป็นโลกแบบ
อ๋อ
เป็นโลกในเกมประมาณนั้นก็คือมันก็จะออกมาเป็นแบบ ดูเป็นอนาคตนิดหนึ่งแล้วก็ใส่ความแบบ คือมวยไทยที่ไทยจริงๆอะมันจะต้องมีของขลังอยู่ในตัวหนูก็ใส่ความ
ค่ะ
ครับ
มงคลใส่ตะกรุดใส่เขี้ยวแก้วหนุมานเข้าไปอะไรเงี้ยครับก็คือผสมๆแล้วก็จัดวางองค์ประกอบให้มันดูแบบดูแฟชั่นมากขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็ตะเกียบนี่ก็คือเป็นเครื่องรางของไทยเลยที่เป็นมวยคาดเชือกสมัยก่อนนะครับอันนี้ก็คือเอา
อ่าฮะ
มาเลยแล้วก็ทำเป็นลายธงชาติแล้วก็ ก็มัดเข้าไปที่แขนเลยครับ ครับ
ครับผม
เก็บเลย
แบงค์มีคำถามมาจาก
น้องจอ
อาจารย์ว่า
น้องจอ
เอาน้องจอโทษที
ครับ
อาจารย์บอกว่าผ้าไหมอ่ะมันจะมีการที่พอ มันยัดเข้าไปในกระเป๋าพอคลี่ออกมาหรืออะไรเงี้ยมันจะยับ
อืม
เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงอาจารย์เป็นห่วงเรื่องนี้ครับ
อืม
อืม
คือ อันเนี้ยหนูไม่แน่ใจแต่ เรื่องการยับอันนี้หนูอาจจะบกพร่องตรงนี้ไปอาจจะต้องทำการบ้านถ้าได้ทำจริงๆถ้าได้ทำจริงๆแต่ว่า
ครับ
ไอ้บนผ้าไหมอะที่หนูทำอะมันเป็นลายกระจังเล็กๆด้วยหนูคิดว่าไอ้ลายกระจังที่หนูปักไปบนผ้าไหมอะมันอาจจะช่วยพรางรอยยับได้ประมาณหนึ่ง
ครับ อ
ครับ แล้วด้วยความที่มันเป็นแบบหนาๆนุ่มๆอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ
ืม
รอยยับมันอาจจะเกิดได้น้อยกว่าที่มันเป็นผ้าไหมปกติครับ
อืมโอเค
ค่ะ
เนาะ ได้ อ่ะ
ครับ
ส่วนรอง
อธิบายรองเท้าหน่อย
รองเท้าจริงๆ รองเท้าอันนี้ก็คือเป็นรองเท้านักมวยแต่ว่าเราดีไซน์ให้มันแบบ ส้นสูงแล้วก็ให้มันเป็นแฟชั่นให้มันมีความแฟชั่นก็คือให้มันลากยาวขึ้นไปจริงๆรองเท้านักมวยมันก็จะประมาณแบบ
ค่ะ
ครึ่งหน้าแข้งอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
ครับผม
ดีไซน์ให้มันยาวขึ้นไปเลยคือตอนแรกที่ดีไซน์อะมันมีความแฟชั่น มาก มากๆเลยแล้วมันก็ยังหาความเป็นไทยตอนแรกตอนดีไซน์ก็ยังไม่ลงตัวอะครับแล้วพอ
อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่ามันเป็นส่วนเดียวที่มันยังดูไม่มีความเป็นไทยอะไรเงี้ยแต่มันก็ดูเป็นสากลไปแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะหยิบเอาแบบลายกระหนกที่มันเป็นลายที่แบบลายง่ายๆเลยที่คนต่างชาติอะเขาเห็นลายกระหนกเขาก็รู้ว่าอ๋ออันเนี้ยลายไทยนะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไอ้ลายกระหนกนั่นแหละที่มันเป็นลายที่มัน mass แล้วลายที่คนอื่นรู้ลายที่ต่างชาติรู้อะ เอาอันเนี้ยเข้ามาใส่เลย
ค่ะ
แล้วมันพอมันใส่ปุ๊บมันก็ลงตัวพอดีมันก็เลยกลายเป็นแบบ เออก็เลยรู้สึกว่าโอเค รัก <chuckles> รักลายนี้แล้วก็เลยเลือกลายนี้เลยก็เลยแบบ ตอนดีไซน์ก็เลยแบบเออเอาลายนี้แล้วกันอะไรเงี้ยครับ ก็เลยออกมาเป็นรองเท้าอันนี้เลย
อืม
อืมโอเคอ่ะมีส่วนอื่นอีกไหมครับเดี๋ยวเปิดเต็มเต็มหน่อย อ่า
ตรงส่วนไหน
โอเค
ส่วนนวมอ่ะนวมใหญ่ๆอ่ะ
มีอีกแผ่นหนึ่งครับ
นมใหญ่นี่เป็นอะไรครับ
<chuckles>
ต้องทำกับจากวัสดุอะไรอย่างเงี้ย
มีอีกแผ่นหนึ่ง ก็อธิบายจากอันนี้ก็ได้ครับคือมีนวมใหญ่ๆก็คือที่คิดไว้ก็คือตอนแรกจะทำจากผ้าไหมเหมือนกันครับก็คือเหมือนเสื้อคลุมเลยใช้วัสดุเดียวกัน
ค่ะ
ครับแล้วก็นวมอะมีคิดไว้2แบบก็คือ จะทำ pattern ขึ้นมาแล้วก็เอา pattern อะไปลงคอมแล้วก็ทำลายกราฟิกไปเพราะว่า เราก็ถนัดกราฟิกด้วยก็อยากจะใช้สิ่งที่ถนัดให้มันเกิดประโยชน์มากขึ้นอะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะพิมพ์ลายไปเลยแล้วก็ตกแต่งด้วยคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยครับตามที่คิดไว้
อ่ะ
ครับ
อืม
ใช่ครับก็คืออาจจะไปแต่งคริสตัลนู่นนี่นั่นให้มันมีความแบบวิบวับๆเวลาอยู่บนเวทีมันก็จะแบบเล่นกับไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้ อืม
ใช่ ก็คือคิดง่ายคือคิดง่ายมากแค่เอา2อย่างมารวมกันเลย
อ่า
อืม
ครับ
เออ หลายๆคนบอกว่าชุดนี้ชัดดีง่ายดีไม่ต้องคิดเยอะซับซ้อน คนที่ชอบแบบเรียบๆแต่โก้นะครับมีความเรียบแต่โก้ high fashion น้อยแต่มากเรียบแต่โก้
อืม
high fashion มีแฟนๆคอมเมนต์มานะครับ
แล้วช่วงบนนะคะทำจากวัสดุอะไรคะชุดบนนะคะ
ก็อย่างที่บอกเลยครับทำชุดนี้จะทำผ้าไหมแบบ 100% เลยยกเว้นรองเท้าที่
อ๋ออยากจะทำ
รองเท้ากับถุงเท้าที่ไม่ใช่ผ้าไหม
ทั้งหมด
<chuckles> ใช่ก็คือข้างบนก็คือเป็นผ้าไหมเหมือนกันครับแล้วก็ปัก
ค่ะ
คริสตัลให้มันเป็นลายขนหนุมานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
อ๋อ ค่ะ
ใช่
อ่ะ มาถึงสุดท้ายแล้วครับ จอ ให้จอสรุปแล้วก็บอกแฟนๆหน่อยว่าชุดนี้ ทำไมควรจะได้ไป ให้เขาได้รู้สึกว่าอยากจะโหวตให้คุณ
จะโหวต
<chuckles> ได้ครับ ก็คือชุดเนี้ย ตามที่หนูตั้งใจเลยหนูพูดจากใจหนูเลยหนูมาเพื่อ ชนะหนูอยากชนะชุดนี้มากๆแล้วก็ชุดนี้เป็นความตั้งใจที่หนู ทำตั้งแต่วันแรก แล้วก็ หนูตั้งใจจริงๆอยากเห็นชุดนี้ไป อยู่บนเวทีโลกแล้วก็ ชุดเนี้ย หนึ่งเลยอย่างที่หนูบอกง่ายเข้าใจง่ายเข้าใจง่ายทั้งคนในประเทศแล้วก็ต่างชาติแล้วก็ระยะเวลาที่ทำก็คือไม่มาก แล้วก็มันสื่อสารชัดเจนในตัวมันเองอยู่แล้วแล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับ
ค่ะ
คนสวมใส่ คน
อืม
มีคอมเมนต์ที่อาจจะบอกว่าถ้าแอนชิลีใส่อะมันจะเพิ่มความหนาให้ตัวแอนชิลีไหมแต่หนูรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ใช่เป็นปัญหาเลยเพราะว่าแอนชิลีเขาเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วเขามั่นใจในรูปร่างอยู่แล้วไม่ว่าเขาจะใส่เสื้อผ้าอะไรเขาก็จะ represent เสื้อผ้านั้นออกมาได้อย่างดีอยู่แล้วหนูรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ปัญหาที่แบบ ที่แบบมันเป็นปัญหาของชุดหนูเลยอะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูคิดมาอย่างรอบคอบแล้วก็ คิดมาเพื่อที่จะชนะ ชุดประจำชาติจริงๆแล้วก็ตอนเนี้ยคนโหวตหนูแบบน้อยมากเพราะว่าหนูอะไม่ค่อยมีเพื่อน
เลิศ
อ่า
<chuckles> หนูไม่ค่อยมีคนรู้จักเลย
เลยอ่ะฝาก
หนูอยากแบบให้ทุกคน
อ่ะ
ช่วยไปโหวตเป็นกำลังใจให้หนูหน่อย
อ่ะชื่ออะไรคะชื่อโหวตอะไรใน
เพราะว่า
Facebook
ชื่อตามอันนี้เลยครับตามที่หนูเขียนชื่อไว้จอพุทธนันท์เนี่ยครับ
อ่าจอบพุทธนันท์นะครับ
อ่าอ่าคุณผู้ชมอ่ะ
ใช่ครับ ก็
แล้วก็
ช่วยโหวตด้วย
ต้องเข้าไปที่ TikTok โหวตนะ
อ่าที่
ใช่ครับ
เราปักหมุดไว้ให้แล้วเราปักหมุดไว้ให้แล้วเออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชุดเนี้ยหนูไม่ได้คิดว่าหนูคนเดียวจะสามารถชนะได้หนูออกแบบมาเพื่อ
เออ
หนูอยากให้เพื่อนๆที่อยู่ข้างหลังหนูทุกคน ที่เรียนมาด้วยกันเรียนแฟชั่นมาด้วยกันรุ่นพี่ที่เรียนแฟชั่นมาจากมหาวิทยาลัยราชมงคลด้วยกันอะได้มีส่วนร่วมในการทำชุดนี้ตลอดเวลาที่หนูทำชุดนี้หนูคิดตลอดว่าหนูจะส่งงานชิ้นนี้ไปให้ใครทำหนูจะ
ค่ะ
อืม
พาใครไปกับหนูบ้างอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดแบบนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นหนู
เขาคิดละเอียด
อืม
คือถ้าหนูชนะมันไม่ใช่แค่หนูไปคนเดียวอะหนูจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขาแบบ
มาก
ที่เขาอยู่กับหนูอะเขาจะแบบ ได้ไปกับหนูด้วย
อืม
เนาะรักมาก
แล้วก็หนูส่ง หนูจริงๆหนูส่งออกแบบชุดประจำชาติอะมาแบบเป็น10ปีแล้วอะจนตอนเนี้ยหนูอายุ29หนูส่งตั้งแต่หนูเรียนมัธยมเลยแล้วหนูไม่เคยเข้ารอบ
โอ้โห ไม่เคยเข้ารอบแม้แต่ครั้งเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่เคยเข้ารอบเลยแล้วก็ปีเนี้ยหนูสะสมประสบการณ์ทุกอย่างในชีวิตที่หนูมี
อุ๊ย
มัน
น่ารักมาก
หนูปิดจุดบอดทุกอย่างที่หนูนะครับจะสามารถทำได้เพื่อที่จะบอกกับคณะกรรมการว่าหนูพร้อมที่จะทำ ชุดประจำชาติแล้ว แล้วกรรมการก็เห็นแล้วก็ให้หนูเข้ารอบมาตรงนี้แล้วแต่ตอนนี้หนูแค่ ไม่มีใครโหวตให้หนูแค่นั้นเอง <chuckles> เพราะฉะนั้นหนูอยากให้ทุกคนช่วยโหวตให้หนูด้วย
อืม เนาะ
อ่าคุณผู้ชมฟังแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะขอคลิปจากทุกๆท่าน
นะ
แล้วจะช่วยโพสต์ให้จะแท็กให้
นะ
และไอ้ตำแหน่งโหวตทุกคนเนาะ เป็นคนละหนึ่งโพสต์ไปเลย เดี๋ยวเราจะขอคลิปตรงนี้เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้น้องๆ
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยน้องจอวันนี้น้องจอบอกว่าน้องจอไม่มีคนรู้จัก
ใช่คนโหวตน้อยค่ะ
เพิ่งเป็นหน้าใหม่คนกดให้น้อย
ค่ะ
อ่ะวันนี้ ตั้งใจละว่าเดี๋ยวเราจะช่วยให้เป็นกระบอกเสียง ให้เยาวชนคนรุ่นใหม่หรือคนที่กำลังจะ เพิ่งเริ่มต้นได้เข้ามาตรงนี้ได้เป็นกระบอกเสียงให้คนได้เห็นมากขึ้น
ค่ะ
เนาะเพื่อ follow อันเนี้ยไปส่องที่ตัวน้องและให้คนได้เห็นน้องชัดขึ้น
ถูก
อ่ะเดี๋ยวเราสัญญาว่าเราจะช่วยนะครับ
ใช่นะเป็นอีกหน่วยเป็น
เดี๋ย วจอ อัดคลิปมานะ
นะ
บอกว่าเนี่ยทำไมชุดนี้จะต้องไป แล้วไปยังไงแล้วเป็นกำลังใจให้ตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวส่งมาให้เราเดี๋ยวเราจะเป็นกระบอกเสียง
เรายินดีพร้อมเสมอค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนเนาะอ่ะ สุดท้ายฝากอะไรครับจอ
ก็ตอนนี้ ก็เราก็ไม่ได้มีผลงานอะไรมากมาย <chuckles> แต่ว่าก็ฝาก นักออกแบบคนนี้ที่เป็นหน้าใหม่กับวงการนางงามด้วย เรามีใจที่อยากจะทำจริงๆแล้วก็ ขอบคุณ TPN ที่เปิดโอกาสให้กลับมาประกวดแบบนี้อีกครั้งเพราะรู้สึกว่ามัน การประกวดมันเป็นจุดเริ่มต้นอะการประกวดชุดนางงามอะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หนูเข้ามาเรียนออกแบบแฟชั่น
อืม
แล้วมัน หนูก็เป็นนักล่าฝันคนหนึ่งอะหนูส่งทุกงานประกวด หนูส่งทุกอย่างที่มันเป็นงานประกวดแล้วหนูก็อยากจะทำงานให้มันแบบสำเร็จออกมาได้เป็นชุดจริงๆแล้วก็ครั้งเนี้ยหนูทำใช้ประสบการณ์ที่มีเหมือนอย่างที่หนูบอกเมื่อกี้ว่าหนูใช้ประสบการณ์ที่หนูสะสมมาตลอด 29 ปี
ค่ะ
มาแบบใช้มันกับการทำชุดประจำชาติครั้งนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็เข้าไปโหวตชุดหนุมานถวายแหวนด้วยครับ โอเค
อ่าคุณผู้ชม
เป็นกำลังใจให้
ไปช่วยโหวตกันนะคะน้องจอ
น้องจอนะครับเดี๋ยวเราติดแท็กไว้ให้ด้วยเดี๋ยวเราคิดจากน้องจอเนาะเดี๋ยวเราจะช่วยโพสต์ให้นะครับ
มาถวายแหวน ค่ะ
ขอบคุณจอมากนะครับที่
ขอบคุณนะคะ
มาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน
ต้องค่ะ
10 ปีกับการรอคอยวันนี้มันเห็นผลละ มันอาจจะ ยาวไกลแต่วันนี้มันเห็นแล้วจริงๆเนาะเป็นกำลังใจให้จอต่อไปนะครับ
นะ สู้ๆนะคะน้องจอ
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับ
I am a warrior. I am a fighter. I am a survivor. I am a slayer. I am a warrior. I am a fighter. We fight together.